Nanthawan park 888 อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราบรรยากาศตอนเย็นสวยมาก สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรากลับมากันที่นี่อีกแล้วนะคะ ต้องขอบคุณสำหรับทุกๆท่านเลยนะคะ ที่เข้าไปชมคลิปที่แล้วเนี่ยโอ้โหยอดวิวไปถึงล้านวิวเลยความที่ลูกค้าเข้าไปเยอะมากๆเลยค่ะ
และด้วย
ทาง Nanthawan park แปดแปดแปด เนี่ยเขาก็จะจัดงานเก็บตกควันหลงวันเด็กและวันครูจะจัดให้น้องๆแล้วก็คุณครูเนี่ยได้นั่งรถไฟฟรีค่ะจะจัดวันเสาร์ที่
ก็ งาน
สิบแปด มกราคมนี้ค่ะ จะเริ่มตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งไปจนถึง สี่โมงเย็นพบกับความสนุกและกิจกรรมมากมาย เพื่อเป็นการคืนกำไรและคืนความสุขให้กับลูกค้าเด็กๆที่มาลงทะเบียนก็จะมีของแจกทุกคนเลยค่ะในงานก็จะมีการแข่งประกวดวาดภาพระบายสีมีกิจกรรมเล่นเกมต่างๆแจกขนมแจกของเล่นเพียบใครที่มาเที่ยวแล้วกลัวว่าจะหิวนะคะ
เด็ก ภายใน สำหรับ
ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะเพราะว่าที่นี่เขามีโซนคาเฟ่ร้านอาหารเครื่องดื่มขนมครบครันที่นี่แล้วสิ่งที่ไม่สั่งไม่ได้นั่นก็คือไก่ย่างบ้านสวนค่ะอร่อยมากเขาย่างกันสดๆพร้อมเสิร์ฟร้อนๆแบบนี้เลยค่ะเมนูอาหารที่นี่แต่ละอย่างต้องเรียกได้ว่า
มา เม
texture ของเขาจัดหน้าตาอาหารมาได้ดีมากๆที่แอมชอบก็คือที่นี่ราคาไม่แพงเลยค่ะแล้วที่
และ จริงๆแล้ว
Nanthawan park แปดแปดแปดเนี่ยเรียกได้ว่าครบจบที่เดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่นอาหารที่พักพาครอบครัวหรือว่าคนรักมาทานอาหารหรือว่ามาพักที่นี่ก็ต้องถูกใจแน่นอนเครื่องดื่มที่นี่ราคาเริ่มต้นเพียงแค่
จะ กับ
ยี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองค่ะทานของคาวแล้วก็อย่าลืมไปจัดของหวานกันด้วยนะคะภายในบริเวณคาเฟ่มุมถ่ายรูปเยอะมากส่วนเรื่องที่พักเนี่ยรอบที่แล้วแอมพาไปชมไม่ครบค่ะรอบนี้แอมจะพาไปดูทุกหลังเลยหลังแรกสไตล์อังกฤษต้องเรียกได้ว่าน่ารักสุดๆไปเลยค่ะใครที่มาแบบครอบครัวใหญ่นะคะ
ทาน ส่วน เลย ค่ะ
เราก็จะมีบ้านต้นไม้หลังนี้เนี่ยนอนสูงสุดได้ถึง หก คนราคาที่พักที่นี่ได้ยินแล้วตกใจมากค่ะ
อืม
เริ่มต้นเนี่ยไม่ถึงหนึ่งแบงค์เทาแอมจะพาไปชมอีกหนึ่งห้องที่แอมชอบมากห้องนี้เลยค่ะ
เดี๋ยว
เข้าไปอลังการงานสร้างสุดๆ สามารถนอนได้ถึง สิบ คนเลยค่ะทุกคนบริเวณที่พักเขาก็จะมีเรือปั่นเป็ดให้เราปั่นเล่นชิลๆด้วยนะคะ
บริเวณ
ตอนเย็นบรรยากาศดีมากใครที่อยากได้ห้องพักแบบที่มีอ่างจากุชินะคะ
ส่วน
แนะนำห้องนี้เลยค่ะ นี่เราสามารถลงไปแช่ได้เลยนี้จะเป็นสไตล์นอร์ดิกค่ะ
หลัง
เข้าไปกว้างขวางเลยทีเดียวมีอุปกรณ์ครบครันพักของที่นี่มีให้เลือกเยอะมากค่ะ
ห้อง
อยากจะได้ feel แบบบรรยากาศริมสระหรือว่าอยากจะได้ feel สวนเนี่ยก็สามารถเลือกได้ใครที่ชอบห้องพักแบบที่สามารถเดินขึ้นไปชั้นสองได้เพื่อมองวิวทุ่งนาสีเขียวรับลมบรรยากาศดีๆที่นี่เขาก็มีให้เลือกนะพาไปดูห้องพักกันครบแล้วแอมขอแวะพาไปดูน้องๆสัตว์ที่อยู่ภายในบริเวณคาเฟ่กันหน่อยดูน้องเป็ดกับน้องห่านสิคะขาวสุดๆไปเลยแล้วใครที่มาพักที่นี่นะคะ
ส่วน แล้ว
ตอนเย็นเนี่ยเหมือนได้ของขวัญกลับบ้านเลยค่ะ ดูบรรยากาศสิคะทุกคนคือมันสวยมากๆเลยอะท้ายก่อนเข้านอนก็ขอแวะมากินบิงซูกันสักหน่อยค่ะ
ตบ
ดูสิคะน่ากินมากนี้เราก็จัดไป
วัน
สาม แบบเลยค่ะบิงซูแตงโมบิงซูสตรอเบอรี่แล้วก็บิงซูมะม่วงตอนนี้ที่ร้านเขาก็มีกิจกรรมรวมพลังซับน้ำตาชาวใต้นะคะ
แล้วตอน
ก็จะไปมอบสิ่งของต่างๆให้กับชาวภาคใต้วันเสาร์ที่
ค่ะ
สิบแปด มกราคมนี้อย่าลืมมาสนุกกันที่คาเฟ่บ้านสวน Nanthawan park แปดแปดแปด นะคะ